กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวยุโรปและทั่วโลก มื้อนี้คุณแม่แมรี่สาวอีสานกินแซ่บสิมาชวนพี่ชวนน้องกินตำปลาหมึกเผ็ดๆโจ๊ะๆแซ่บๆนัวๆจ้าพี่น้องจ้า มามาน้ำลายแตกโจกโจกนำอีแม่จ้าเพีย อีแม่ตำบักฮุงจานบักใหญ่เลยจ้าเพื่อพี่เพื่อน้องจ้าเพียเพียมามามากินนำกันจ้าเตรียมข้าวเหนียวข้าวเจ้ามาเลยจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่จ้าอีแม่ก็กลับเข้าไปเยี่ยมบ้านไปปลูกตะไคร้ไปมุงหลังคาให้พี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าจ้าอาสิซาสิเร็วอีแม่กลับไปคือเก่าจ้า ขออาราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ ในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุจ้า Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend. Thank you everybody. Thank you everyone. Thank you everywhere. Thank you for subscribe, like and share my video. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Please subscribe, like and share my video. Thank you so much. Love you all, my dear friend. Thank you so much. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day and lucky day. Thank you everybody. Thank you so much. มามาอีแม่พากินข้าวเพียพี่น้องจ๋าเอาข้าวเหนียวข้าวเจ้ามาจ้ำน้ำตำบักหุ่งนำอีแม่จ้าเพียเพียเผ็ดเผ็ดแซ่บๆนำกันจ้าปลาแดกปลาร้ากันนัวนัวพี่น้องจ้าเพียเพีย น้ำลายแตกโจกโจกนำกันค่ะ ผิดพลาดประการใดอีแม่กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อมามาจ้าเพียแซ่บๆนัวๆนำอีแม่จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆจ้ารักนะคะ รักทุกคนจ้า ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ติดตามนะจ้าอีแม่ก็กลับไปเยี่ยมบ้านพี่น้องสู่ผู้สุคนคือกันจ้าเพียจ้า มามามาแซ่บๆนำกันจ้า รักนะคะทุกคนขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อจ้ารักนะจุ๊บๆ